พี่คิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับหลาน
สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษเลยนะครับโอ้โหโปรหนุ่มไฟแรงนะครับ แล้วก็คุณพ่อนะครับของเขาก็คือโปรเข้มข้นนะครับลิมพสุดแล้วก็อบอลวิธีการนะครับ ในการคิดในการซ้อมยังไงบ้างนะครับเข้มข้น
ครับก็ก็เริ่มเล่นกอล์ฟจริงๆครับจับไม้กอล์ฟครั้งแรกเลยก็อายุประมาณสักแปดขวบอะครับเราก็อยากให้ไปให้ไกลที่สุดอะครับ มีแรงบันดาลใจเราตีกอล์ฟเพื่อตัวเอง เราอยากประสบความสำเร็จ
ก็พาเขาไปลองหลายกีฬามากเลยนะครับ ก็คือไม่ได้มีทักษะความเป็นนักกีฬาเลย
คือมันก็เครียดแหละครับ เวลาคุณพ่อหรือคุณแม่เขาบังคับไปซ้อมพอผ่านมาแล้ว แล้วมันเห็นผลงานนะครับ มันก็เออมันก็คุ้มค่า
ครับว่าจุดเปลี่ยนนะครับ ลูกเราเนี่ย เรารู้สึกว่ามีทักษะที่เขาสามารถไปต่อได้นะ
แล้วคือเราไปด้วยความที่ว่าพอไปแข่งครั้งแรกเนี่ยเราก็ที่โหล่ที่สุดท้ายแหละ จนวันหนึ่งที่เขาไปตีได้ even par ครั้งแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็มีความรู้สึกว่าอ๋อเรามาถูกทางแล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆตอนนั้นเนี่ยเอาชุดนอนไปเปลี่ยนที่สนามไดนะ
ประมาณนี้ครับเกือบทุกวันไม่มีแข่งก็จะไปออกรอบ
คือเขาว่าทั้งวันนี่คือทั้งวันทั้งวันจริงๆเลยนะ
เข้มกับคุณพ่อย้ายไปที่นู่นก็มีแค่สองคนครับ อยากทำให้คุณแม่ภูมิใจแล้วคุณพ่อภูมิใจว่าเราอุตส่าห์เอ่อทิ้งบ้านมาแล้วก็อยากจะตีดี
หรือพี่ใช้คำว่าคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ยังอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยครับ มันมีมันมีความต่างยังไงกันบ้างนะครับ
ๆ เวลาเราไปเล่นที่นู่นนะครับ เราก็เหมือนไปเล่นบ้านคนอื่นนะครับ
คือผมความรู้สึกว่าถ้าเราจะแค่บินไปแข่งทุกซัมเมอร์แบบนี้มันมันคงยากที่เราจะไปไกลจนถึงที่เราตั้งความหวังกันไว้ ซึ่งเราจะเป็นการเช็คแหละว่าลูกเราไหวไม่ไหวที่จะเล่นไปในระดับอาชีพต่อไป
ถามโปรเข้มข้นนิดนึงครับ คือเวลาที่เราแข่งเนี่ย เชื่อว่าจะต้องมีความพ่ายแพ้เนี่ยมากมากมากกว่าการที่เราชนะนะครับ เรามีวิธีการจัดการตัวเองไงบ้างครับ เวลาที่เราแพ้มาเนี่ยแล้วเราจะต้องฉุดตัวเองกลับมาเนี่ย เพื่อที่ต้องเอ่อกลับมาสู้ใหม่เนี่ย เราเราใช้วิธีคิดยังไงบ้าง
เราซ้อมไปหนักมากแต่ผลออกมาไม่ได้ตามที่เราอยากได้
เวลาที่ลูกของเราเนี่ยหรือว่าบุตรหลานของเราเนี่ย เริ่มมีอาการเบื่อ เริ่มมีอาการขี้เกียจเริ่มมีข้ออ้างนะฮะอยากจะถามว่าเรื่องนี้คือทางบ้านลิมพสุดเนี่ยมีวิธีการจัดการลักษณะนี้แบบนี้ยังไงบ้างครับ
คือผมผมก็เชื่อได้ว่าปัญหาหรือว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นโจทย์ที่ทุกบ้านจะต้องเจอนะครับ
เพราะน้องทุกวันนี้เด็กๆสมัยใหม่มันโชคดีอย่างหนึ่งครับ มันมีเทคโนโลยีมันมีคนที่ให้ความรู้ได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 ้หลายๆอย่าง
ครับ
มันมีสื่อที่นำเสนอได้ดีขึ้นก็ดีครับได้เห็นน้องๆรุ่นใหม่ๆได้มีการถ่ายทอดมีการพัฒนาฝีมือแล้วดีขึ้นโปรป้อมและโปรคิวเนี่ยซึ่งอยู่ในทีมเนี่ยมีการถ่ายทอดให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ๆได้มีความรู้มากขึ้นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอยากให้น้องๆเนี่ยนำไปเป็นแนวทางในการฝึกซ้อมความรู้ที่ผมประสบการณ์ที่ได้มาผมก็ถ่ายทอดได้แต่คนคนเดียวมันไม่สามารถที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเก่งได้หรอกครับมันต้องอาศัยรวมๆกันเพื่อพัฒนาโครงสร้างของแต่ละคนเพื่อพัฒนาต่อไปในอนาคต